ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ บางสันแล้วก็น้องเพชรเมืองศรีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ต้องบอกว่าบางยาเป็นคู่แปลกหนึ่งคู่เลยคู่นี้
ครับ
เพชรเมืองศรีปล่อยเวทขึ้นมาบางสันนี่ก็ต่อยเวทของตัวเองอยู่แล้วอ่ะเอาไปที่เจ้าบ้านก่อนเลยดีกว่า
ครับผม
บางสันต้องบอกว่ากลับมารอบนี้นี่โกอินเตอร์
ครับ
แล้วก็ดีโด่งดังไปทางมาเลเซียแล้ว
ครับผมก็
ไฟต์นี้แฟนคลับมาเยอะไหม
เห็นว่าสามสามสี่สิบคนได้ครับ
อืม
ครับผม
ยังไงบ้างเจอกับรุ่นน้องเพชรเมืองศรีเขาปล่อยเวทขึ้นมา
ก็เจอรุ่นน้องถามว่าหนักใจไหมผมว่าก็หนักใจหน่อยว่ารุ่นน้องเดี๋ยวนี้ มวยเด็กๆเดี๋ยวนี้รุ่นน้องทั้งสด แล้วก็พัฒนาแข็งแรงขึ้นขึ้นเยอะครับ ผมก็เราก็ประมาทไม่ได้แต่ว่าผมก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ แล้วบางสันนี่กังวลอะไรบ้างเขานี่น่าจะสดแหละ แต่ว่าเลทเวทนี่เป็นของเราเลย
ใช่ครับก็ร้อยสี่สิบปอนด์ก็เวทเราครับผมแล้วก็เอ่อได้น้ำหนักครับผม
วันนี้แฟนคลับถามมาจะเปิดเกมตั้งแต่ยกไหนบ้าง
ว่าจะชกฝีมือก็น่าจะน่าน่าน่าจะทำไม่ได้อีกครับผมสงสัยต้องบู๊เหมือนเดิมครับผม
เออ ต้องพูดเหมือนเดิมนะ
ครับผม
เออ
ในใจก็อยากชกฝีมือครับ เพราะว่าแลกมาเยอะแล้ว แต่ว่าเรามวยสไตล์นี้มันมันทำไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะมันเปลี่ยนไม่ได้นะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนจะขาดทุน
ครับ
เออเพราะลงทุนมาเยอะแล้ว
ครับ ครับผม
อ่ะรุ่นน้องยังไงบ้างพี่ก็บอกก็จะฝีมือนี่ไม่ได้แล้วต้องเปิดเกมเลย เราในฐานะผู้มาเยือน แล้ววันนี้ปล่อยเวทมาเป็นครั้งแรกเลยร้อยสี่สิบ
ครับ
ยังไงบ้างน้อง
ก็เสียเปรียบเยอะครับวันนี้ เสีย
อืม
แต่ว่าแต่ว่า
เปรียบกระดูกมวยด้วยครับ
น้ำหนักร้อยสี่สิบเสียเปรียบแต่ว่ารูปร่างต้องชกดูได้เปรียบบางพอสมควรเลยนะ
เออมียาวกว่า
ครับ
ครั้งแรกกันนะร้อยสี่สิบเราทำเราต่อยที่เยอะสุดคือร้อยสามสิบสี่
ครับผม
ยังไงบ้างขึ้นมาร้อยสี่สิบไฟต์นี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็สบายครับน้ำหนักร้อยสี่สิบ
อืมกินอิ่มนอนหลับ
ครับผม
อยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าเลือกใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้างเนี่ย
ครับ ก็มีพี่ยอดเหล็กเพชรครับ พี่ยอดกฤษดาครับ
เออ ก็เอาหนักๆมาซ้อมด้วยนะ
ครับผม
อืมเพราะเมื่อวานชนะมาด้วยยอดกิตดา
ครับ
ถือว่าเราก็อยู่ได้ซ้อมกับเขาด้วยอ่ะฝากอะไรถึงเจ้าบ้านอย่างบางสันหน่อย
ครับผม
ถือว่าอยู่ในที่ใต้แล้วนี่เรามาเยือนเป็นครั้งที่สองเลยภาคใต้
ก็ฝากพี่บังอย่าเดินเร็วนะครับ
อย่าเดินแรงอย่าเดินแรง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเหนื่อย
อ่ะเราเป็นคนจังหวัด
ที่สเกตครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่น้องไฟนี้
หกสิบหกครับ
หกสิบหกก็คุมสบายๆเลย
ครับ ครับ
ฝากพี่น้องทั่วประเทศเลย
ก็ฝาก FC ครับพี่น้องครับ วันนี้ผมสู้เต็มที่ครับ สู้แน่นอนครับ
บางสัน
บางสารฝากแฟนคลับ แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมเอ่อผมเสกสรรอาพันธ์เมืองก็ฝากพี่น้องทั่วประเทศแล้วก็เอ่อช่วยไม่ว่าเอ่อพี่น้อง FC จากประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
ทั่วโลกเลย
ผมสัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะก็เต็มที่แน่นอนก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม ยืนยันนะวันนี้ว่าจะมีเล่นฝีมือไม่ได้ เพราะเรามันสายเดินอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผมครับ ขอโชคดีครับผมครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับน้อง
โอเคครับต้องบอกว่า
ผมครับ
ครับ
รุ่นน้องได้ได้สูงนิดหน่อย
ทั้งคู่